อยากมีคนข้ามไปก่อนเธอ จบ แสดงฝีมือลอง
โอ้ยศิลปินเก่งขนาดเลยอ่ะพี่บ๊อบพี่บ๊อบมาลองใกล้ๆหน่อยหนูง่วงนอนแล้วพี่บ๊อบ
ศิลปิน
อ่ะอีกสักหนึ่งผลงานเพลง ขอสักอีกหนึ่งผลงานเพลงหน่อยพี่บ๊อบ
ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
<laughs>
แม่
โอ้ยจูบอกว่าเอา
ว่าเอา ที่ดู นอนมัน
พี่บ๊อบจูอยากไปโรงเรียนแล้ว
อยากไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ยจูขาดโรงเรียนนานแล้ว
วันนี้ต้องไป วิชาคณิตศาสตร์เด้อ นะไงเราเนี่ยต้องไปฝึก วิชาคณิตศาสตร์
เออเนาะ สสันพี่บ๊อบบ่พาไปเที่ยวเด้
ถ้าต้นหนาว ทันจบเรียนนะฟ้าไปเที่ยวโอเควะ
จริงเหรอพี่บ๊อบ พี่บ๊อบจะพาหนูไปเที่ยวบิ๊กซีเหรอ
เดี๋ยวป้าไปซื้อ
โอ้ยดูค่ะแม่อ้อนพี่บ๊อบ
กล้วยกินน้ำ โอ้ย
พี่บ๊อบของหนูคนเดียวรักพี่บ๊อบไหม
ฮักปะ
บอกก่อนรักพี่บ๊อบไหม
โอ้ย จะไปซื้อตุ๊กตา
โอ้ย
ไงวะ
ดูใครแม่ไม่ได้อ้อนพี่บ๊อบแบบนานมากๆแล้วดู โอ
ป้าเขาไปไหนอยากไปแท็กซี่ดิ
้ อยากไปบิ๊กซีพี่บ๊อบพี่บ๊อบมีบิ๊กซีมีอะไรบ้าง
ของเล
มีจ้วยไหม
ฮะ
มีจ้วยไหมพี่บ๊อบ
มีสิหลายอย่าง
โอ้ย
ทุกอย่างมีหมด KFC มีหมดอ่ะ
KFC มีหมด มี KFC นำได้จู
แล้ว เฮ้ยนะ กินบอกไก่นี่
เอเอโอ้ยดูใครแม่
ไก่เป็นบ่อคนเฮ้ย นะอยากกินไก่
ดู โอ้พี่บ๊อบดีดกีตาร์ร้องเพลงให้หนูฟังหน่อย
โอเคเอานั่นนอนแล้ว
ดูอ่ะ
หนึ่ง ที่มันจะนักหนา
เด้อ
ว่ายังมีเมตตา ถึงเธอไว้ให้แค่ลมหายใจ ได้ตัว ไม่มีสนุกเพลง เธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวเธอขออบกอดเธอตามใจ คุยกันผ่านไหมเธอไม่ตกใจถ้าพี่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยมาฝนมันตาอยาก พอไปสมลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนข้ามไปก่อนเธอ จบ แสดงฝีมือลอง
โอ
ศิลปิน้
ยศิลปินเก่งขนาดเลยอ่ะพี่บ๊อบพี่บ๊อบมาลองใกล้ๆหน่อยหนูง่วงนอนแล้วพี่บ๊อบ
เฮ้ย
อ่ะอีกสักหนึ่งผลงานเพลง ขอสักอีกหนึ่งผลงานเพลงหน่อยพี่บ๊อบ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไปหน้าตู้หงหน้าตู้ลงหน้าตู้ลงไอ้ตรงคอยเปียกตรงคอยเปียกตรงคอยเปียกไอ้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แม่
โอ้ยจูบอกว่าเอานั่งรอเธอนะนะมันลงจังไหน
บอกว่าเอา นั่งรอเธอที่สามีรัก
อืมโอ้
ดู มาถูกใจเพลงนี่ก็บอกแม่
โอ้ยจูชอบเพลงอะไร
นั่ง รอเธอ นั่งรอ นั่งรอเธอที่สามีล้างอยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนนู้นคนนี้ อย่างนะ จำบ่ได้ว่า ยอดจู เอาความลองเพลงไปบัด
<laughs>
นะแล้ว กระชอเด้
โอ้ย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 เอาเอ
อะไร
อะไรวันที่ฝนพรำอีกนะ
เพิ่นมักเพลงนี่เด้
โอ้ย พี่บ๊อบร้องอะไรก็ไม่รู้หนูนอนไม่หลับเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ในวันที่ฝนพรำได้คิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอหน้าเธอน่ะเป็นอย่างไร
จะเอาเพลงอะไรอะขอพี่บ๊อบเร็ว
เอาเพลงไงบอกเลย บอกเลยลองได้ทุกอย่างไปอีก
พี่บ๊อบบอกว่าร้องได้ทุกอย่างเอาเพลงอะไรดี
ลอง แล้ว
เอา ผู้ฟังไม่พอใจแล้วนะคะเพลงไม่ถูกใจ
เอา
อนุเอาเพลงอะไร
เอาตุ๊กตาบอ
ขอพี่บ๊อบอะ